ชายไทยอายุ 18 ปีถึง 30 ปีบริบูรณ์ มีกิจกรรมต่างๆ มากมาย กิจกรรมใดที่สามารถใช้มือเพียงข้างเดียวทำได้บ้าง
ผูกเชือกรองเท้าด้วยมือเพียงข้างเดียว ดูท่าจะยาก เล่นกีตาร์ด้วยมือเพียงข้างเดียว ดูท่าจะไม่เป็นเพลง ปอกกล้วยด้วยมือเพียงข้างเดียว ดูท่าจะไม่ได้กิน ตบมือเพียงข้างเดียว ดูท่าจะมีเรื่อง สมัครสอบออนไลน์กองทัพบกด้วยมือข้างเดียว
ไม่ต้องเคลิ้มแค่คลิกเดียว สมัครง่ายๆ ใช้แค่มือ
คลิกเดียวจบ
ครบทุกการสอบ
One Stop Service
ชายเชื้อชาติชาติชาติไทย ชาติใจชะกัน องอาจฝากฟันรบรังบัญจาหากศัตรูจะยกมา